มาดูเทคนิคการ copy cell กันบ้าง เทคนิคการ copy cell มีทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรกเป็นวิธี basic ก็คือการนำเมาส์ไปไว้ที่บริเวณมุมด้านล่างขวาของเซลล์ สังเกตว่าเมาส์จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกสีดำ เมื่อวางเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้เมาส์ลาก ปุ๊บไปแบบนี้ หรือว่าลากลงมาตรงๆก็ได้เช่นกัน แต่สำหรับการใช้เมาส์ลากมาตรงๆแบบนี้อาจจะมีข้อเสียกรณีที่ต้องการลากจากบริเวณด้านขวาให้เท่ากับบริเวณด้านซ้ายมือ ถ้ามีแค่ สิบ เซลล์คงไม่ยาก เกิดว่ามีหมด สองหมื่น เซลล์จะไม่ค่อยสะดวกสำหรับการ Copy ให้ได้บริเวณบรรทัดเท่ากับบริเวณด้านซ้ายมือนั้น เทคนิคก็คือการ Double Click นั่นเอง เช่นผม Ctrl Z เพื่อกลับไปยังบรรทัดแรกก่อน เมื่อเราลากมามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ใช้การลากมาตรงๆ แต่ใช้การ Double Click แทนดูนะครับ Double Click ปุ๊บ อ่าได้เลยง่ายมากใช่ไหมครับ มาดูวิธีที่สองกันบ้าง ผมจะขอ back กลับไปก่อนนะครับปุ๊บวิธีสองเนี่ยครับจะเริ่มจากการเขียนสูตรที่บริเวณซ้ายบนนะครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยต้องเป็นสูตรที่สามารถก๊อปขวาและก็มาด้านล่างได้ด้วยเช่นกัน เมื่อเขียนสูตรเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเลือกกลุ่มข้อมูลไปยังพื้นที่ต้องการที่จะ copy ข้อมูลเทคนิคการเลือกกลุ่มนั้นสังเกตว่าผมจะไม่ลากบริเวณที่มุมขวาล่างแบบนี้ แต่จะลากตอนที่เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกสีขาวแบบนี้ นั่นคือเครื่องหมายแสดงเรื่องของการ select ผมก็ใช้เมาส์ลากมาแบบนี้ฟึบพอลากเสร็จแล้วสังเกตว่ามุมบนซ้ายจะเป็น active cell หรือว่าคล้ายๆกับว่าเมาส์เนี่ยยังคงอยู่ที่มุมบนซ้าย แต่ลากคลุมข้อมูลทั้งพื้นที่เสร็จปุ๊บผมจะกดปุ่ม เอฟ สอง คล้ายกับว่าเข้าไปที่มุมเซลล์ซ้ายบนนั้น แล้วต้องการ input สูตรนี้เทคนิคคือผมจะไม่กด enter แต่กด Control Enter แทน แบบนี้อ่าง่ายมากใช่ไหมครับ มาดูเทคนิคที่ สาม กันบ้าง ผมจะขอลบไปก่อน เทคนิคนี้คล้ายกับที่สอง แต่ว่าเราไม่ต้องเขียนสูตรที่เซลล์ซ้ายบน เราจะเริ่มต้นจากการเลือกคลุมข้อมูลก่อน เช่นเดิม ตอนเลือกคลุม เราจะเลือกตอนที่เมาส์เป็นลูกศรเครื่องหมายบวกสีขาวแบบนี้ ผมก็ลากคลุมมาแบบนี้จากซ้ายบนไปขวาล่าง ฟึบ สังเกตว่าที่ซ้ายบนจะยังคงมีไฮไลท์เป็นสีขาวและเป็น Active Cell จากนั้นเราเขียนสูตร สมมติว่ากำลังเขียนสูตรที่เซลล์ซ้ายบน ผมก็พิมพ์เท่ากับแล้วก็ไปเลือก บี สาม ล็อกที่เลข สาม คูณกับ เอ สี่ ล็อกที่คอลัมน์ A เสร็จปุ๊บ ผมต้องการที่จะ enter สูตรนี้ แต่จะไม่กด enter ให้กด Ctrl Enter แทน ว้าว ง่ายมากใช่ไหมครับ เทคนิคการกด Ctrl Enter คือเทคนิคการที่ input ข้อมูลลงไปยังทั้งพื้นที่นี้เอง ใช้การเขียนสูตร หรือใช้การเขียนค่าคงที่ได้เช่นกัน เช่น ถ้าผมลากพื้นที่มาแบบนี้ฟึบต้องการ input ค่าเป็น หนึ่งพัน ผมก็พิมพ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วกด Ctrl Enter ง่ายมากใช่ไหมครับ และนี่คือเทคนิคการ Copy ทั้ง สาม วิธี มาทบทวนเทคนิคการ Copy สูตรแบบเร็วๆกันมีหมด สาม วิธี วิธีแรกใช้เมาส์ลากไปก่อนฟึบเมื่อต้องการที่จะ Copy มาด้านล่าง ให้ใช้การ Double Click ที่มุมล่างขวา วิธีสอง เขียนสูตรที่ซ้ายบนก่อน จากนั้นลากจากซ้ายบนไป ขวาล่าง กด เอฟ สอง คล้ายกับเข้าไปยังเซลล์ซ้ายบนแล้วกด Ctrl Enter วิธี สาม เริ่มจากพื้นที่โล่งๆแล้วเลือกข้อมูลจากซ้ายบนไปขวาล่าง จากนั้นพิมพ์เท่ากับแล้วใส่สูตร เสมือนว่ากำลังใส่สูตรที่เซลล์ซ้ายบน แล้วกด Ctrl Enter นั่นเองครับ